ตอนที่ 43 ข้าชอบใบหน้าอวบอิ่ม ระหว่างที่กินมื้อเย็นกันทั้งครอบครัวในวันนั้นฝาแฝดก็บอกเรื่องอาการเจ็บไข้ของราชครูแซ่โจผู้นั้นให้บิดาได้รู้ เจ้าควรกลับไปดูอาการของเขาสักหน่อยหรือไม่โจซุ่นเช่นไรนั่นก็บิดาเจ้า ไม่จำเป็นหรอกขอรับเขาเอ่ยปากตัดขาดกับข้าแล้วและข้าก็ไม่ใช่บุตรชายคนเดียวของเขาคนในจวนนั้นมีอยู่มากมายขาดข้าไปสักคนก็ดูแลกันได้ที่นี่มีงานให้ทำตั้งมากมายข้าไม่เสียเวลาเดินทางไกลหรอกขอรับอี้ซินพยักหน้าเห็นได้ชัดว่าบิดาไม่เหลือเยื่อใดๆกับคนตระกูลโจแล้ว นางจึงช่วยเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นให้บรรยากาศครึกครื้นมากขึ้น ข้าอยากสร้างทางเดินระหว่างจวนหลันฮวากับจวนท่านตาเจ้ากะมันอยู่ไม่ไกลนักและท่านแม่ก็ชอบเดินไปที่นั่นทำหลังคามุงไว้ด้วยชาวบ้านที่มาทำงานสามารถใช้หลบแดดหลบฝนได้ ทำผ่านไร่ไปเลยจะได้ไม่ต้องอ้อมเจ้ากะ ได้สิล้อมรั้วที่ดินเสร็จเมื่อไหร่พ่อจะให้ชาวบ้านมาทำนะ แล้วก็เราจะเดินทางไปเมืองหลิงอันในวันพรุ่งนี้เพื่อเที่ยวงานเทศกาลข้าจะเอาซีหงซื่อไปขายด้วยเจ้าค่ะ พวกเจ้าไปเถิดตาไม่ไปหรอก คนแก่นั่งรถม้านานๆมันเมื่อยตาจะดูแลไร่กับจวนให้เองไปเที่ยวกันเถิด แม่เองก็ไม่อยากไปไหนเหมือนกันซินซินลูกไปกันสองคนเถิดซื้อของมาฝากแม่บ้างก็พอแล้ว พ่อเองก็ยังมีงานให้ดูอีกมาก ร้านขนมของแม่พวกเจ้าก็กำลังจะสร้างพ่อจะอยู่ดูแลงานก่อสร้างและทำรั้วไปเที่ยวเล่นกันให้สนุกเถิดไม่ต้องกังวลเรื่องพ่อกับแม่แล้วก็ท่านตา เราอยู่ที่นี่เงียบๆนั้นรู้สึกสบายใจกว่าออกไปข้างนอก น้องยังอยากไปอยู่หรือไม่เสี่ยวซิน อันที่จริงพี่ก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ มันหวาดระแวงน่ากลัวว่าคนพวกนั้นจะดักอยู่ตามเส้นทาง หากเราออกจากจวนไปแล้วเป็นเรื่องง่ายมากที่จะถูกจับตัว เราไม่ต้องไปไหนก็ขายผักของเราได้นะ เช่นนั้นไม่ไปก็ได้เจ้ากะ นางรับรู้ได้ว่าทุกคนไม่ค่อยสบายใจกันเท่าไหร่นัก ในเมื่อเสียงเป็นเอกฉันท์นางก็ไม่ดื้อรั้นที่จะไปเรื่องซื้ออาคารและที่ดินค่อยท่านโจหวงไปสอดส่องดูให้เมื่อเขากลับมาใครไปซื้อก็เหมือนกันนั่นแหละ ท่านพ่อถนัดใช้อาวุธชนิดใดหรือขอรับท่านผู้นั้นเขียนมาถามในศาลคงจะอยากตีอาวุธให้ขอรับ จริงหรือพ่อไม่ถนัดใช้อาวุธชนิดใดเป็นพิเศษหรอก แล้วแต่ท่านผู้นั้นจะเมตตาเถิดไม่ว่าเป็นอาวุธชนิดใดพ่อก็จะตั้งใจฝึกใช้ให้เต็มที่ท่านผู้นั้นตัวจริงถึงกับสำลักน้ำชาหน้าดำหน้าแดงมีเมตตาอะไรกันเล่าพ่อจะได้อาวุธจริงหรือ ข้าก็ไม่ทราบขอรับแต่หากท่านผู้นั้นถามมาเช่นนี้ก็อาจเป็นไปได้สูงมาก ข้าว่าขวานคู่ก็เหมาะกับท่านพ่อดีนะเจ้ากะพี่ใหญ่ก็ใช้ขวานคู่เหมือนกัน จะได้ดูเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็น่าสนใจ แต่ไม่ว่าจะได้อาวุธชนิดใดมาพ่อก็ซาบซึ้งกับความเมตตานี้มากๆยังจะพูดเรื่องเมตตาอยู่อีก ข้ามีสูตรขนมฟักทองอร่อยๆด้วยเจ้ากะท่านแม่เอาไว้วันพรุ่งนี้เราลองทำกันดูนะเจ้ากะต้องรีบเปลี่ยนเรื่องโดยด่วนไม่เช่นนั้นท่านพ่อคงได้จมอยู่แต่กับความเมตตาของท่านผู้นั้นฟักทองทอดกรอบก็อร่อยเหมือนกันนะเจ้ากะ ฟักทองทำขนมได้อร่อยมากจริงๆปีนี้ลูกปลูกไว้เยอะใช่หรือไม่ใช่เจ้ากะท่านแม่ที่ซื้อมาจากเมืองหลวงก็ยังมีอยู่นะเจ้ากะ ท่านแม่ใช้ฝึกทำขนมได้เลยไม่ต้องเสียดายข้าจะชิมขนมให้ท่านแม่ทุกวันเองไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วจะไม่มีผู้ใดกิน หากทำเยอะก็นำไปแบ่งปันให้เด็กๆที่หมู่บ้านถังไฉได้ ลูกอายุ11แล้วนะอีกไม่กี่ปีก็ออกเรือนได้แล้วยังจะรูปร่างอวบอ้วนอยู่เช่นนี้หรือ แค่ท่านแม่พูดเรื่องอะไรนะเจ้ากะข้ายังเด็กมากนะร่างกายกำลังโตด้วยเจ้ากะดูพี่ใหญ่สิเจ้าค่ะเขาตัวยืดสูงใหญ่เหมือนกับท่านพ่อเลย ท่านแม่เองก็ไม่ได้ตัวเตี้ยเช่นกันข้าก็ต้องตัวยืดสูงเพรียวบางแน่นอนไม่เชื่อคอยดูเจ้าค่ะ ก็พี่ชายของหลานไม่ได้กินตลอดเวลาเหมือนหลานนี่ทั้งยังฝึกหนักทุกวันเขาตัวยืดก็ถูกแล้ว ข้าก็ฝึกหนักนะเจ้ากะท่านตาวิ่งรอบจวนวันละ6รอบโดยไม่เหนื่อยได้แล้วนะเจ้ากะ วิ่งวันละ10รอบได้ก่อนเถิดค่อยมาโม้กับตาอี้ชิงก้มหน้ากินข้าวเพื่อซ่อนรอยยิ้มเอาไว้น้องสาวเอาแต่บ่นเหนื่อยทุกครั้งที่ต้องวิ่งกว่าจะวิ่งได้วันละ6รอบท่านโจหงก็เคี่ยวเขยอจนเหนื่อยทั้งกายและใจวันไหนเขาไม่อยู่น้องสาวก็เป็นต้องอู้ไปนั่งกินขนมไม่ยอมวิ่งออกกำลังกลับมาวิ่งอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ต้องบ่นปวดแข้งปวดขาแล้วเมื่อไหร่ตัวจะยืด คือข้าจะต้องตัวยืดแน่นอนถึงข้าจะตัวอวบอ้วนแล้วอย่างไรเล่าเจ้ากะข้าไม่สนคนที่มองแค่รูปกายภายนอกหรอก คนแบบนั้นไม่เหมาะจะมาเป็นสามีของข้า หากข้ายังหยุดกินไม่ได้ข้าก็จะหาสามีที่ชื่นชอบการกินเหมือนกับข้า ไม่ต้องสนใจหรอกลูกกินให้เต็มที่เถิดหากไม่มีบุรุษคนไหนเลือกเจ้าพ่อก็จะเลี้ยงดูเจ้าเอง ฉะนั้นอยากกินอะไรก็กินให้อร่อยอย่ามัวแต่กังวลเรื่องรูปร่างเหมือนสตรีในเมืองคนพวกนั้นกินไม่กี่ช้อนก็บอกว่าอิ่มแล้วไม่ดีหรอกลูก ท่านพ่อพูดถูกแล้วเจ้ากะข้าต้องกินเพื่อการพัฒนาของร่างกายที่แข็งแรงข้าชอบใบหน้าอวบอิ่มด้วยเจ้ากะอี้ชิงถอนหายใจออกมาเบาๆยิ่งมีท่านพ่อให้ท้ายแบบนี้น้องสาวคงจะกินไม่ยั้งเป็นแน่แต่อี้ซินรู้ตัวเองดีว่าช่วงไหนต้องกินให้มากและช่วงไหนไม่ควรตามใจปากร่างกายของนางกำลังเจริญเติบโตนางวัดความสูงกับความยาวของแขนขาทุกวันนะ วันพรุ่งท่านป้าหลินของลูกจะมาช่วยแม่ทำขนมเพราะฉะนั้นลูกมีสิ่งใดทำก็ไปทำเถิดไม่ต้องห่วงแม่ ได้เจ้ากะ พรุ่งนี้ข้าจะไปที่เทือกเขาถังเย่เพื่อโรยปูนขาวให้ทั่วเทือกเขา นางได้ปูนขาวมาจากการเผาหินปูนในมิตินางต้องใช้หินปูนเป็นส่วนประกอบในการตีอาวุธจึงมีปูนขาวเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งน่าจะพอให้ช่วยบำรุงดินได้ วันต่อมาเด็กหญิงตัวน้อยก็ไปจ้างชาวบ้านผู้หญิงที่ยังว่างงานอยู่ให้ตามนางขึ้นไปบนเทือกเขาสาธิตวิธีโรยปูนขาวลงบนดินอย่างละเอียดแล้วก็ให้แยกย้ายกันทำงานส่วนอี้ชิงจัดการดูแลแปลงเฉาเหมยอยู่ที่บ้านตอนนี้สองพี่น้องไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาอีกแล้วและอี้ชิงก็ไม่ได้เป็นห่วงน้องสาวมากเหมือนเมื่อก่อนเผลอๆน้องจะเก่งกว่าเขาเสียอีก ท่านป้าหลี่ทำไข่เจียวหมูสับให้ข้าหน่อยเถิดเจ้ากะข้าหิวจนทนไม่ไหวแล้วใส่หมูสับเยอะๆเลยนะเจ้าคะการทำงานหนักนั้นสิ้นเปลืองพลังงานมากนางเองก็เดินโรยปูนขาวไปทั่วเทือกเขากับชาวบ้านเหมือนกันเท้าเล็กที่แสนบอบบางของนางปวดไปหมดแล้ว แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเพราะปากท้องสำคัญกว่าไข่3 ฟองไปเลยนะเจ้ากะ ได้เลยเจ้ากะคุณหนูนั่งรอครู่เดียวนะเจ้ากะข้าวเพิ่งหุงเสร็จร้อนๆเลย ท่านแม่กับท่านป้าหลินไปไหนหรือเจ้ากะไม่ใช่วันนี้จะทำขนมกันหรือ ทำเสร็จกันแล้วเจ้ากะ ตอนนี้นายหญิงพักผ่อนอยู่บนเรือน ส่วนเจาะฮูหยินนั้นกลับหมู่บ้านไปแล้ว คุณหนูจะกินขนมรองท้องก่อนหรือไม่เจ้าคะเป็นขนมฟังทองที่รสชาติไม่เลวทีเดียวแต่ใส่แป้งมากเกินไปหน่อยมันจึงค่อนข้างแข็ง ยังก่อนเจ้ากะข้าขอกินข้าวดีกว่าอี้ซินจึงนอนรออยู่ในห้องครัวอย่างสงบเมื่อได้ข้าวไข่เจียวหมูสับร้อนๆมาก็ยกออกไปกินที่ชานเรือนด้านหลังจวนรับลมเย็นๆของฤดูใบไม้ผลิพี่ใหญ่อยากกินข้าวไข่เจียวกับข้าหรือเปล่าอร่อยนะ ใกล้จะมื้อเที่ยงแล้วพี่รอกินตอนนั้นดีกว่าน้องทำงานเสร็จแล้วหรือ เสร็จแล้วเจ้ากะแค่โรยปูนขาวเท่านั้นไม่ใช่งานยากอะไร ช่วงบ่ายว่าจะเข้าไปในเมืองเสียหน่อยนะเจ้ากะ ไปเถิด ตอนนี้ไม่มีงานอะไรให้ทำแล้ว พี่เองก็จะไปฝึกกับท่านโจตงเช่นกันคนน้องพยักหน้าแล้วตักข้าวไข่เจียวให้พี่ชายกินไปคำหนึ่งเนื้อหมูแน่นเลยนะน้องกินเถิดพี่จะไปจับกุ้งที่ลำธาร ท่านแม่อยากกินจะได้ไปดูปลาไหลด้วย บุรุษหนุ่มรูปงามคนนี้ท่านช่างเก่งกาจเสียจริง ภายหน้าสตรีที่ได้แต่งงานกับท่านจะต้องสุขสบายแน่ ฮือฮือกินข้าวต่อไปเถิดเจ้าหน้าอี้ซินหัวเราะขบขันนี่สิชีวิตที่ควรจะเป็นไม่ใช่เอาแต่ถูกก่อกวนจากคนพวกนั้นกินข้าวหมดจานนางก็กระโดดขึ้นม้าเพื่อเข้าเมืองมื้อเที่ยงไปหากินในเมืองได้แต่ตอนนี้ยังอิ่มอยู่ไปเที่ยวเล่นสนุกสนุกดีกว่า หายหน้าไปนานเลยนะเสี่ยวซินวันนี้จะสั่งอาหารอะไรบ้างเล่าและแน่นอนว่าต้องมาที่เหลาอาหาร ข้าขอน้ำชาหนึ่งกาแล้วก็ของกินเล่นสัก2 จานเจ้ากะวันนี้อยากนั่งกินที่นี่อีกเดี๋ยวต้องไปทำธุระอื่นต่อ ได้สิเจ้ารอเดี๋ยวนะข้าจะไปนำน้ำชามาให้ก่อนคนในเหลาอาหารยังเยอะอยู่เหมือนเดิม บ่งบอกว่าการค้าค่อนข้างดีหรือจะพูดแล้วเพราะจอมยุทธทั่วแคว้นได้ข่าวการซื้อเทือกเขาถังเย่จึงเดินทางมาดูว่าจะส่งสารได้อีกเมื่อไหร่ระหว่างที่นางนั่งรอก็มีคนใจกล้าเข้ามาถามไถ่เรื่องนี้เพราะรู้จักนางอี้ซินผู้เป็นมิตรกับทุกคนก็ยิ้มกว้างตอบ ข้าไม่รู้เจ้ากะแต่ท่านผู้นั้นเขียนมาในสารเมื่อครั้งก่อนว่าหลังจากนี้2 ปีจะต้องฟื้นฟูเทือกเขาให้ต้นไม้ยืนต้นโตก่อนเจ้ากะ คาดว่าอีกหลายปีเลยกว่าท่านจะกลับมาตีอาวุธอีกครั้ง บ้านนกก็ยังไม่มีการเอามาตั้งใหม่เลยเจ้ากะ อีกหลายปีเลยหรือเฮ้อเพราะเทือกเขาถังเย่ถูกเผาแท้ๆถึงเป็นเช่นนี้ คนเผาก็ช่างคิดได้นะว่าจะสามารถพบตัวท่านผู้นั้นบนเทือกเขาได้ไฟลุกไหม้ขนาดนั้นเป็นข้าคงหนีตั้งแต่เห็นควันแล้วคิดหรือว่าท่านผู้นั้นจะอยู่ให้พบตัวได้ง่ายๆความคิดช่างตื้นเขินเสียจริงสอร้างความเดือดร้อนใหญ่หลวงให้จอมยุทธทั่วแคว้นขนาดนี้ตำหนักพังไปสองหลังข้ายังคิดว่าไม่สาสมกับเรื่องนี้เลยพวกข้าสาปแช่งกันทุกวันให้อยู่ดีไม่ได้ พวกท่านพูดถึงผู้ใดกันหรือเจ้าก็รู้แล้วหรือว่าผู้ใดมาเผาเทือกเขาถังเย่เมื่อได้น้ำชามานางก็นั่งจิบไปด้วย จะเป็นผู้ใดไปได้อีกเล่านอกจากฮ่องเต้ ชาวบ้านเห็นทหารจำนวนมากออกจากเมืองหลวงในช่วงงานเทศกาลระหว่างที่ผู้ใดไม่ทันสังเกตพวกทหารก็มาที่เทือกเขาถังเย่ จากนั้นก็ลงมือเผาและทำทีไปเตือนชาวบ้านให้อพยพออกมา ใช่พวกข้าสืบจนรู้แน่ชัดแล้วว่าเป็นทหารจากเมืองหลวงจริงๆพวกเขาจะรับคำสั่งจากผู้ใดอีกเล่าหากไม่ใช่ฮ่องเต้สมควรแล้วที่ท้องพระโรงจะพังลงมาอีก นับว่าคนทำประนีมากแล้วที่ไม่เผาทั้งวัง แต่ก็อยู่กันไม่สงบสุขนักหรอก จะนอนหลับสนิทได้เช่นไรไม่รู้ว่าตำหนักไหนจะพังลงมาอีกเมื่อไหร่สหายในวังของข้าบอกว่าฮ่องเต้กับสนมจะเสด็จไปที่ตำหนักฤดูร้อน หากกล้าออกจากวังหลวงก็ออกมาเถิดจอมยุทธจำนวนมากอยู่ที่นั่นและทุกคนกำลังโกรธ พวกเขาจะโกรธก็สมควรแล้ว ข้าเองก็ยังโกรธเลยเจ้ากะไม่ใช่เพียงท่านผู้นั้นที่เดือดร้อนนะเจ้าขสัตว์ที่อาศัยอยู่บนเทือกเขาก็ตายไปเยอะมาก นี่เป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวและสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นโดยแท้จริง ทางใต้กำลังเกิดภัยพิบัติยังไม่เห็นว่าทางการจะช่วยสิ่งใดเลยน่าสงสารราษฎรที่มีฮ่องเต้จิตใจคับแคบเช่นนี้จอมยุทธเหล่านี้วิจารณ์ฮ่องเต้โดยไม่ระวังปากแม้แต่น้อยอี้ซินดูจากชุดที่พวกเขาสวมใส่แล้วน่าจะเป็นศิษย์ของสำนักยุทธพวกเขาย่อมไม่เกรงกลัวคนในราชสำนักหรือแม้กระทั่งฮ่องเต้อยู่แล้วแต่นางจะพูดไม่ระวังปากเหมือนพวกเขาไม่ได้ ทางใต้เกิดภัยพิบัติอะไรหรือเจ้ากะไม่เห็นมีข่าวมาถึงเมืองไหฉิงเลย หิมะยังไม่ละลายเลยน้ำทะเลก็หนุนสูงจนท่วมฉับพลันลมแรงจนชาวบ้านออกหาปลาไม่ได้ นี่มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วหิมะยังไม่ละลายอีกหรือเจ้าก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทุกปีหรือ แทบทุกปีนั่นแหละ แต่ปีนี้หนักมากเพราะน้ำทะเลเอ่อท่วมบ้านเรือนชาวบ้านด้วย เดิมทีก็ปลูกสิ่งใดได้ยากอยู่แล้วยิ่งเกิดเรื่องแบบนี้ยิ่งยากลำบาก เมื่อฤดูหนาวก็แย่มากเสบียงของเมืองแถบนั้นก็ส่งไปช่วยเหลือชาวบ้านหมดแล้ว ตอนนี้คงต้องรอความช่วยเหลือจากเมืองหลวงหรือเมืองอื่นๆแต่ที่ไหนเขาก็แจกเสบียงช่วงฤดูหนาวไปหมดแล้วน่าสิ แบบนี้ก็แย่เลยนะเจ้ากะ ข้าว่าพวกท่านอย่าปักหลักอยู่ที่นี่เลยเจ้ากะ ท่านผู้นั้นคงไม่ทำอาวุธในเร็วๆนี้แน่ ได้พบเจ้าแล้วพวกข้าก็ค่อยมั่นใจที่สำนักให้ออกมาหาข่าวดูนะเผื่อว่าท่านผู้นั้นจะกลับมาแล้ว เขายกหน้าที่ฟื้นฟูเทือกเขาให้ข้ากับพี่ใหญ่เจ้ากะตัวเขาอยู่ที่ไหนนั้นข้าเองก็ไม่รู้อี้ซินนั่งกินน้ำชากับของว่างจนหมดแล้วก็ขอตัวกลับ นางอยากช่วยคนทางใต้โดยใช้ชื่อของท่านผู้นั้นอีกครั้งแต่ต้องหารือกับครอบครัวเสียก่อน ตอนต่อไป ตอนที่44ความช่วยเหลือจากท่านผู้นั้น เมื่อกลับมาถึงจวนนางก็หายเข้าไปห้องแล้วกลับออกมาพร้อมสารที่คุ้นตาหนึ่งฉบับทุกคนกำลังกินมื้อเที่ยงกันอยู่นางจึงเปิดอ่านเสียงดังให้ทุกคนฟังเนื้อความในสารคือบอกให้สองพี่น้องไปช่วยเหลือทางใต้พร้อมทั้งตั๋วเงินจำนวนหนึ่งที่ใส่มาในซองด้วยเมื่ออ่านจบก็เก็บสารแล้วมานั่งลงข้างๆพี่ชายเพื่อรอความคิดเห็นของทุกคน ทางใต้อยู่ไม่ไกลจากเมืองไหฉิงนะที่นี่ก็แทบจะเป็นเขตเมืองทางใต้อยู่แล้วโจซุนไปมาแล้วทั่วแคว้นเขารู้จักเมืองต่างๆดีกว่าผู้ใดเพราะไปดูแลการสร้างตำหนักมาหลายเมืองทางนั้นอยู่กันลำบากมากจริงๆช่วยได้ก็ช่วยเถิดลูก ท่านพ่อเคยเดินทางไปที่นั่นหรือเจ้ากะ เคยไปดูการก่อสร้างตำหนักฤดูร้อนที่เมืองหนึ่งในแถบนั้นอยู่หลายปี ชาวบ้านล้วนอาศัยทะเลในการเลี้ยงปากท้องหากออกทะเลไม่ได้พวกเขาก็ไม่มีรายได้จะเพาะปลูกสิ่งใดก็ได้ผลผลิตไม่ดีจึงทำอาชีพประมงเป็นส่วนมาก นอกจากมันเทศแล้วเสบียงของเราก็ไม่ได้มีมากเท่าไหร่นักเสี่ยวซินหรือน้องจะซื้อจากในเมืองแล้วส่งไป ก็ไปซื้อมาให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ก็แล้วกันเจ้ากะให้คนออกไปซื้อจากเมืองใกล้เคียงด้วยนะเจ้ากะระหว่างที่เราเดินทางไปก็แวะซื้อตามเมืองที่ผ่านด้วย ครั้งนี้คงต้องให้ท่านพ่อตามไปด้วยนะเจ้าค่ะเราไม่รู้เส้นทางไปแถบนั้น เช่นนั้นตาจะอยู่ดูแลงานที่นี่ให้เองลี่เอ๋อก็เดินทางไปกับลูกๆด้วยสิ ไม่ดีกว่าเจ้ากะให้ท่านพี่ไปคนเดียวก็พอแล้วลูกจะอยู่ช่วยงานท่านพ่อที่นี่เอง ข้าไปด้วยก็ช่วยสิ่งใดไม่ได้มากหรอกเจ้ากะเซี่ยซูลี่รู้ตนเองดีแม้สติจะกลับมาครบถ้วนแล้วแต่ร่างกายของนางก็ยังอ่อนแออยู่ เดินทางไกลแบบนั้นคงไม่พ้นต้องให้ลูกทั้งสองดูแลแล้วนางจะไปให้พวกเขาลำบากเพิ่มทำไมกันที่จวนนี้ก็ยังต้องมีคนดูแลอยู่ณไหนจะไรอีก เช่นนั้นวันนี้ให้คนไปดูในเมืองนะเจ้ากะว่าจะซื้อข้าวกับธัญพืชได้มากน้อยเท่าไหร่ หากพร้อมก็สามารถเดินทางในวันพรุ่งนี้ได้เลย ส่วนการจัดส่งซีหงซื่อไปขายต้องรบกวนท่านตาด้วยนะเจ้ากะ ท่านลุงเจาะก็ช่วยท่านตาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มีคนมากมายพร้อมช่วยเหลือตาแค่ส่งสินค้าไป3ทางไม่เกินความสามารถหรอก เช่นนั้นก็เตรียมตัวกันเถิดเจ้ากะข้าจะไปดูว่าพอจะแบ่งมันเทศไปได้แค่ไหนนะเจ้าคะโจต่งถูกเรียกตัวมาให้ช่วยเตรียมม้าและรถม้ารวมถึงเกวียนที่จะขนส่งเสบียงด้วยต้องใช้เกวียนใหญ่และใช้ม้าลากด้วยถึงจะเร็วมันเทศต้องเอาออกมาเพิ่มรวมถึงฟักทองด้วยแตงกวาจะเน่าก่อนไปถึงที่นั่นหรือเปล่านะไม่เสี่ยงดีกว่าเอาแต่ฟักทองกับมันเทศก็พอ ใกล้ถึงที่หมายน้องค่อยเอาออกมาก็ได้ ท่านพ่อคงไม่ทันสังเกตหรอกเสบียงเยอะออกขนาดนี้ ก็จริงนะเจ้ากะ เช่นนั้นพี่ใหญ่ให้คนไปกว้านซื้อข้าวกับธัญพืชมาให้เยอะๆเลยนะเจ้าคะ ข้าวโพดที่เหลืออยู่ของเราก็ขนขึ้นเกวียนให้หมดเลยเจ้ากะข้าเตรียมแป้งข้าวโพดเอาไว้เยอะแล้วน่าจะกินได้อีกนาน อะไรเหลือก็เอาไปด้วย น้องสำรวจดูที่ห้องเก็บเสบียงกับในครัวเถิดเดี๋ยวพี่ไปบอกบ่าวให้จัดการส่วนที่เหลือเองอี้ซินพยักหน้านางกลับเข้าห้องนอนของตนเองแล้วเข้ามิติเก็บเกี่ยวผลผลิตรอบใหม่เตรียมเอาไว้ให้พร้อมไม่รู้ว่าภัยพิบัติจะรุนแรงแค่ไหน ด้วยความร้อนใจของอี้ซินนางจึงตัดสินใจจะเดินทางล่วงหน้าไปกับบิดาและพี่ชายก่อนมีโจต่งตามไปอารักขาทั้งยังส่งข่าวถึงโจจื่อและโจหงให้สองคนไปพบกันระหว่างทางหรือไม่พบกันที่ทางใต้เลย ส่วนเสบียงนั้นองครักษ์ของท่านตาจะคุ้มกันตามไปทีหลังคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานนักหลังพวกนางไปถึงแต่พวกนางจะแวะซื้อเสบียงไปด้วย ใช้เวลาราวๆ12 วันทั้ง4คนก็มาถึงยังเมืองจินเหอเมืองชายทะเลที่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติหนักที่สุดการเดินทางนับว่าช้าเพราะยิ่งเข้าใกล้เขตทางใต้ฝนก็ตกไม่หยุดถึงอย่างนั้นก็เร็วกว่าความช่วยเหลือจากราชสำนัก ขออภัยเจ้ากะท่านป้าที่นี่มีจุดช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติหรือไม่เจ้าคะอี้ซินเอ่ยถามจากสตรีผู้หนึ่งที่เดินผ่านมาแม้ที่นี่จะได้รับภัยพิบัติหนักแต่ก็มีร้านค้าก็ยังเปิดอยู่บางส่วนและหนึ่งในนั้นคือร้านซาลาเปานางจึงมาซื้อเพื่อกินรองท้องระหว่างบิดาไปติดต่อขอเช่าจวนสักหลังท่านพ่อบอกว่าเขาพอจะรู้จักคนที่เมืองนี้อยู่บ้าง มีมันตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองพวกเจ้ามาช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนหรือ ใช่เจ้ากะข้าเดินทางมาจากเมืองไหฉิงได้รับภารกิจจากท่านผู้นั้นให้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่เจ้ากะดูจากปฏิกิริยาของสตรีผู้นี้แล้วชื่อเสียงท่านผู้นั้นคงโด่งดังมาถึงที่นี่แต่จะว่าไปทั่วทั้งแคว้นก็คงเคยได้ยินเรื่องท่านผู้นั้นมาบ้าง ช่างมีเมตตาข้าไม่ปิดบังพวกเจ้า ตอนนี้เสบียงของคลังเมืองนั้นหมดไปนานแล้ว ตอนนี้ชาวบ้านกำลังอดอยากมากจริงๆความช่วยเหลือจากเมืองหลวงก็มีมาช้าเหลือเกินข้าพาพวกเจ้าไปที่จวนท่านเจ้าเมืองก่อนดีหรือไม่ ไม่เป็นไรขอรับท่านป้า พวกข้าจะตรงไปที่จุดช่วยเหลือชาวบ้านเลยขอบพระคุณมากขอรับ ไปกันเถิดเสี่ยวชิงเสี่ยวซินพ่อเช่าจวนได้แล้วโจซุนกลับมาพอดีทั้งสี่จึงไปที่จวนก่อนจากนั้นก็เอารถม้าที่จ้างขนเสบียงมาไปที่จุดช่วยเหลือได้ข้าวและกับแป้งมาจำนวนหนึ่งเพราะเมืองใกล้เคียงนี้หาซื้อไม่ได้เลย เจ้าเมืองนี้คงให้คนไปกว้านซื้อมาหมดแล้วแต่ที่พวกนางนำมาก็น่าจะช่วยได้สัก 4-5 วันโจหงกับโจจื่อก็จะมาพร้อมเสบียงจำนวนหนึ่ง คนเยอะมากขนาดนี้เลยหรือแบบนี้เสบียงของเราคงช่วยพวกเขาได้ไม่นานแน่เจ้าค่ะท่านพ่อ ก็น่าจะจนกว่าเสบียงที่เหลือของเราจะมาถึงมาเถิดพวกเขาคงไม่ได้กินอิ่มมาสักพักแล้วชาวบ้านกำลังอ่อนแรงจริงๆใบหน้าซูบตอบร่างกายผอมแห้งระดับน้ำในทะเลยังสูงอยู่มากคาดว่าจะกว่าจะกลับเข้าหมู่บ้านคงอีกนานฝนก็ตกไม่หยุดทั้งยังลมแรงไม่ง่ายเลยที่ความช่วยเหลือจะมาถึงได้เร็ว ตอนนี้มีเท่าไหร่ก็ช่วยเหลือกันไปเท่าที่ทำได้ก่อน นั่นใช่หรือไม่ เด็กที่หลัวซื่อมาบอก ข้าคิดว่าใช่นะรถม้าคันใหญ่ด้านหลังพวกเขา3คันนั่นต้องมีเสบียงอยู่แน่ เรารอดแล้วชาวบ้านต่างวิ่งมาห้อมล้อมสามพ่อลูกส่งเสียงถามไถ่ว่าใช่คนที่ท่านผู้นั้นส่งมาหรือไม่นับว่าท่านป้าผู้นั้นกระจายข่าวได้เร็วจริงๆ ใช่เจ้ากับเป็นพวกเราเองที่ท่านผู้นั้นส่งมาช่วยเหลือพวกท่าน ไม่ทราบว่าโรงครัวอยู่ตรงไหนหรือเจ้ากะ ทางด้านนั้นขอรับคุณหนู พวกเราได้กินน้ำข้าวต้มมา2 วันแล้ว ดีจริงๆที่ท่านผู้นั้นเมตตาเช่นนี้ อย่าเพิ่งพูดคุยกันเลยให้เรานำเสบียงไปที่โรงครัวก่อนเถิดพวกท่านจะได้กินอิ่มท้อง ขออภัยในท่านตามข้ามาทางนี้เลยขอรับข้าจะพาพวกท่านไปที่โรงครัวเองชาวบ้านกลุ่มนี้ยังคงเดินตามรถม้าขนเสบียงไปจนถึงโรงครัวถึงได้แยกย้ายพวกเขาไปบอกต่อถึงเสบียงที่เพิ่งมาถึงอีกไม่นานคงจะมีการแจกจ่ายอาหาร เจ้าเมืองจินเหอได้รับรายงานจากคนที่อยู่ดูแลจุดช่วยเหลือก็รีบเดินทางมาเขารู้จักโจซุนเพราะอดีตเสนาบดีผู้นี้เคยมาสอบถามสถานที่สร้างตำหนักฤดูร้อนที่เมืองนี้ครั้งหนึ่งแต่ฝ่าบาทคงไม่พอพระทัยจึงไม่มีการสร้างตำหนักที่นี่ รบกวนท่านโจซุนจริงๆที่ต้องลำบากเดินทางมาถึงที่นี่ข้าพยายามหาเสบียงแล้วแต่ก็ไม่ได้เลย ข้ารู้แล้วท่านเจ้าเมืองระหว่างเดินทางมาไม่มีเมืองไหนที่เสบียงเหลือขายเลยทางใต้ฝนตกหนักมากการขนส่งสินค้าคงจะลำบาก ข้าให้คนซื้อจากเมืองที่ไกลออกไปมาด้วยอีกหลายเกวียนและจะตามมาถึงอีกไม่นานนับจากนี้เสบียงที่พวกข้านำมาด้วยนี้เป็นการแวะซื้อระหว่างทางน่าจะเพียงพอให้ชาวบ้านกินไปอีกสัก 4-5 วันท่านวางใจได้ เป็นท่านผู้นั้นมอบหมายให้ท่านมาจริงหรือข้ารู้ข่าวว่ามาเขาก็ลำบากไม่น้อยเพราะเทือกเขาไฟไหม้ ไม่ใช่ข้าหรอก แต่เป็นบุตรทั้งสองของข้าที่ท่านผู้นั้นเมตตาช่วยเหลือมานาน เมื่อเขาได้รับข่าวว่าที่นี่เดือดร้อนก็ส่งสารถึงเด็กๆให้มารีบเร่งมาช่วย หลังลาออกข้าก็ไปอาศัยอยู่ให้พวกเขาเลี้ยงดูนี่ก็ตามช่วยและดูแลลูกๆเท่านั้น บุตรของท่านอย่างนั้นหรือโจซุนพยักหน้าเขาไม่ได้ปิดบังอะไรอีกแล้วอยากรู้ก็รู้ไปเถิดเช่นไรเขาจะปกป้องครอบครัวเองเจ้าเมืองจินเหอไม่ได้ถามสิ่งใดอีกเขาเองก็ได้ยินเรื่องราวของอดีตเสนาบดีผู้นี้มาไม่น้อยแต่ไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่นแต่เมื่อเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องเรียกเขาเจ้าเมืองจินเหอก็คลายความสงสัยลงในทันที เหมือนราวกับถอดกันมาเช่นนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นพ่อลูกกันแน่นอน พวกลูกมาคารวะท่านเจ้าเมืองจินเซินเหินเดี๋ยวต้องพาเขาไปตรวจดูเสบียงด้วยนะฝาแฝดมาคารวะท่านเจ้าเมืองในครัวนั้นค่อนข้างขาดแคลนวัตถุดิบอี้ซินจึงว่าจะไปหาซื้อมาเพิ่มจากร้านค้าในเมืองนี้นางถึงมาเรียกบิดา ที่โรงครัวมีเพียงเกลือเอาไว้ปรุงรสเจ้ากะท่านพ่อข้ากับพี่ใหญ่จะไปดูเสียหน่อยว่ามีขายหรือไม่ มีขายแต่มันราคาแพงมากเลยเจ้าเมืองเป็นคนตอบเขาก็อยากซื้อมาให้ชาวบ้านได้ใช้ปรุงอาหารเช่นกันแต่เงินส่วนนั้นต้องเก็บไว้ซื้อเสบียงอย่างอื่นดีกว่าใช้อย่างสิ้นเปลืองไปกับของแพงแบบนั้นเจ้าอยากได้สิ่งใดบ้างเล่า ไม่รบกวนท่านเจ้าเมืองขอรับท่านผู้นั้นมอบเงินให้ข้ากับน้องจำนวนหนึ่งใช้ซื้อเสบียงแล้วก็ยังเหลืออยู่อีกมากสามารถใช้ซื้อสิ่งอื่นได้เราจะซื้อแค่พอใช้ช่วงนี้เท่านั้นขอรับคาดว่าคงราคาไม่แพงนัก เราไปกันเถิดเสี่ยวซินจะได้รีบมา ไปเถิดเดี๋ยวพ่อดูแลทางนี้เองโจต่งเองก็ตามเด็กทั้งสองไปด้วยเชิญท่านเจ้าเมืองไปตรวจดูเสบียงได้เลย สองพี่น้องรีบไปที่ร้านขายเครื่องปรุงและเครื่องเทศราคามันแพงมากจริงๆจนอี้ซินหน้ามุ้ยนางไม่พอใจและพยายามหาซื้อร้านอื่นแล้วแต่ร้านที่ราคาถูกกว่านี้ชาวบ้านก็ซื้อไปหมดเมื่อไม่มีทางเลือกก็เลยต้องซื้อราคาแพง ท่านผู้นั้นจะหาว่าเราใช้เงินเปลืองเกินไปหรือไม่เจ้ากะพี่ใหญ่ นี่มันราคาสูงกว่าที่ขายในเมืองไหชิงเสียอีกร่างเล็กทำหน้าเศร้าพลางแหงนหน้ามองพี่ชายขยิบตาให้เขาเพื่อไหลตามน้ำนางไม่ยินยอมจะจ่ายแพงขนาดนี้จึงต้องใช้กลอุบายสักหน่อยเพราะคนที่ยืนอยู่ด้านหลังของนางตอนนี้คือเถ้าแก่ร้านเราซื้อไปสักหน่อยแล้วเก็บเงินไว้ซื้อเสบียงดีกว่า เอาเช่นนั้นก็ได้ไม่แน่ว่าท่านผู้นั้นอาจต้องการให้เราซื้อเพียงเสบียง แต่ที่โรงครัวไม่มีเครื่องปรุงเลยนี่นาอี้ซินกำลังวัดใจเถ้าแก่ร้านหากเขายอมช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้นางจะตอบแทนเขาด้วยอาวุธสักชิ้น เพราะเขาก็เป็นจอมยุทธผู้หนึ่งถึงดูจากอาวุธและท่าทางองอาจ แน่นอนว่าหูของเถ้าแก่ร้านกำลังฟังสองพี่น้องพูดคุยกันด้วยความสนใจ พวกเจ้าพูดว่าท่านผู้นั้นให้เงินมาซื้อเสบียงงั้นหรือ ใช่ขอรับเราพี่น้องแซ่ซุนทำงานให้ท่านผู้นั้นมานาน เมื่อเขาได้ยินว่าทางใต้เกิดภัยพิบัติจึงส่งเงินมาพร้อมกับสารสั่งให้ข้ากับน้องนำเงินไปซื้อเสบียงแล้วส่งมาที่นี่ เราเพิ่งมาถึงวันนี้เองขอรับแต่ที่โรงครัวยังขาดเครื่องเทศและเครื่องปรุงอีกมาก จึงคิดจะเจียดเงินมาซื้อจากร้านของท่าน แต่ราคาสูงเช่นนี้พวกข้าคงซื้อไปอย่างละนิดละหน่อยก็พอ ไม่พวกเจ้าไม่ต้องซื้อเลย หากเป็นความประสงค์ของท่านผู้นั้นข้าย่อมยินดีช่วยเหลือด้วยอีกแรง พวกเจ้าอยากได้สิ่งใดก็หยิบจับไปได้เลยนะไม่ต้องจ่ายเงินให้ข้าแม้แต่เหรียญเดียวอี้ซินเก็บซ่อนรอยยิ้มแล้วหันไปหาเถ้าแก่ ไม่ได้หรอกเจ้ากะหากท่านอยากร่วมช่วยเหลือชาวบ้านกับท่านผู้นั้น ก็เพียงขายให้พวกข้าราคาปกติก็พอ ใช่ขอรับเราย่อมไม่เอาเปรียบท่านเช่นไรนี่ก็เป็นของซื้อของขายเราขอซื้อในราคาปกติก็พอได้สิได้เลย พวกเจ้าอยากได้สิ่งใดบ้างเล่าสองพี่น้องจึงซื้อไปหลายอย่างในจำนวนที่มากทั้งน้ำตาลพริกไทยน้ำปรุงรสกระเทียมพริกแห้งและเครื่องเทศให้กลิ่นหอมอีกจำนวนหนึ่งของทั้งหมดถูกขนขึ้นรถม้าที่โจต่งนำมารอแล้ว ขอบพระคุณเถ้าแก่มากเจ้ากะท่านผู้นั้นต้องรับรู้เรื่องที่ท่านค้าขายกับข้าในครั้งนี้แน่นอน ไม่เป็นไรหรอก ข้าเต็มใจช่วยสองพี่น้องจ่ายเงินแล้วขี่ม้าตามโจต่งไปเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอให้ใช้ปรุงอาหารได้อีกนานเลย แต่เมื่อทั้งสองมาถึงยังจุดช่วยเหลือกลับมาคนแปลกหน้ามาช่วยงานอีกสองคนดูแล้วคงจะเป็นคุณชายจากศักดิ์ตระกูลชุดที่พวกเขาสวมใส่เป็นผ้าไหมชั้นดีลูกหลานขุนนางชั้นสูงเท่านั้นที่มีผ้าแบบนี้ใช้แต่อีซินก็มีเก็บไว้เหมือนกัน มาแล้วหรือลูกนี่คุณชายสี่ม่านจิ้งอี้คุณชายเจ็ดม่านจิ้งเซียนพวกเขาเพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่น่า สองพี่น้องตระกูลม่านหันมามองผู้มาใหม่ยินดีที่ได้พบ เจ้าคงเป็นอี้ชิงกับอี้ซินเด็กน้อยแซ่ซุนสินะ ตอนต่อไป ตอนที่45สองพี่น้องตระกูลม่าน